สวัสดีค่ะ สังวาลย์ชอบเล่า วันนี้จะมาเล่าเรื่องของประสบการณ์หนึ่งของแม่ค้าร้านตะโก้ มีอยู่วันหนึ่งแม่ค้าร้านตะโก้นางขายตะโก้อยู่ ก็มีลูกค้าผู้หญิง จอดมอเตอร์ไซค์มาสั่งตะโก้ใส่ถุง สามสี่ชุด แล้วก็บอกว่าชอบขนมของร้าน แม่ค้าก็กลับไม่คุ้นกับลูกค้าคนนี้เลยนะ โดยความเป็นแม่ค้า ก็ยิ้มให้และกล่าวคำขอบคุณ แต่สักประเดี๋ยวเดียวลูกค้าคนนั้นก็เริ่มมีอาการผิดปกติจากเดิม เริ่มยืนนิ่งตัวแข็ง ตรงสีผิวก็เริ่มออกค้ำๆเขียวๆยังไงไม่รู้ เหมือนเราเคยดูหนังทีวีเวลาผีสิง แล้วตัวสีผิวออกเขียวเหมือนผิวเปลือกไม้ แม่ค้าตกใจกลัว คิดในใจว่า แล้วอะลูกค้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วจะช่วยยังไงเนี่ย แต่ลูกค้าก็พูดออกมาว่า ช่วยร่างที่ฉันพามาหน่อย เธอช่วยเขาได้นะ แม่ค้าตกใจจะช่วยอะไรอะ ลูกค้าที่ถูกสิงมาพูดว่า ลูกชายของร่างที่ฉันพามา เขาถูกสัมภเวสีแฝงอยู่ ช่วยมันที ขณะที่พูดอะ ตัวแข็งหลับตาพูด ขนาดกลัวอยู่นะ แต่แม่ค้าก็เถียงไปว่า ฉันเป็นคนธรรมดาไม่ใช่หมอผี จะช่วยอย่างไรล่ะ ลูกค้าในกิริยาที่แปลกๆก็บอกว่า เธอบอกเขาได้ แม่ค้าจึงพูดไปว่า เธอก็เอาเหรียญหรือรูปล็อกเก็ตท้าวเวสสุวรรณมาห้อยคอสิ โดยเอาไปวางไว้หน้าพระประธานวัดไหนก็ได้นะ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ ท่องคาถาของท้าวเวสสุวรรณสามจบ แล้วก็ขอใส่คอลูกเธอน่ะ จากนั้นแม่ค้าก็เริ่มกล้าถามต่อไปว่า แล้วที่อยู่ข้างในหรือที่พาคนนี้มาคือใคร เธอบอกว่าเธอคือนางตะเคียนวัดสุวรรณที่อยุธยา แม่ค้าก็ถามว่า นางตะเคียนชื่ออะไร เธอบอกว่าชื่อสุวรรณดารา แต่ฉันอยู่ด้วยกันสามคนพี่น้องในต้นไม้เดียวกัน ฉันมีน้องสาวอีกสองคน หลังจากลูกค้าเป็นปกติแล้วก็ขับรถออกไป แม่ค้าก็เกิดความสงสัยในข้อมูลที่นางตะเคียนบอก จึงชวนน้องชายขับรถไปที่วัดสุวรรณอยุธยา พยายามวนหาต้นตะเคียน และนางตะเคียนสามนางนั้นว่ามีจริงไหม พอวนไปถึงด้านหลังโบสถ์วัดสุวรรณ เจอศาลนางตะเคียนจริงๆ แต่ต้นตะเคียนได้ถูกตัดไปนานแล้ว เหลือแต่ตอ แต่มีศาลนางตะเคียนอยู่ข้างๆ มีรูปแทนนางตะเคียนเป็นผู้หญิงสามนาง สิ่งที่ลืมเล่าไปคือลูกค้าผู้หญิงคนนั้นเธอพูดว่าที่หนูเป็นแบบนี้อาจจะมาจากหนูเอาไม้บางชิ้นของต้นตะเคียน มาซ่อมเรือตอนที่บ้านช่วง ตอนนั้นน้ำท่วมหนักก็ได้ เธอว่าขณะที่โดนแฝงเธอรู้ตัว แต่เธอไม่อาจขัดขืนอะไรได้ แต่ก็พอรู้ว่าอะไรในตัวเธอพูดอะไรบ้าง เรื่องราวนี้ก็ จบด้วยความงงๆของแม่ค้าตะโก้และไม่เคยเจอลูกค้าคนนั้นอีกเลย แม่ค้าตะโก้ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอะ ที่เธอเจอมาแต่หาข้อสรุปอะไรไม่ได้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามช่องสังวาลย์ชอบเล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ